คนชั่ว ไม่สมควรที่จะมาอยู่ในพื้นแผ่นดินของพระเจ้าตากสิน เพราะแผ่นดินนี้เป็นพุทธบูชา เดชสมณะโคดมพุทธเจ้า ผู้ที่มีความดีที่เลิศที่ประเสริฐทั้งกามภพรูปภพและรูปภพ เราต้องเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่าหลวงปู่นี้ลำเอียงและไปประมาทญาติโยมคนนั้นคนนี้นะเราพูดตามความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น เห็นไหมคนดีเกิดพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านเนศวรมหาราชบริษัทบริวาร แค่นี้เราอยู่ดีสบายแล้วไม่ได้จับดาบ ออกศึกรบเหมือนสมัยก่อน น่าจะได้ถึงอุปการะคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระเจ้าตากสินมหาราชนเรศวรมหาราชบ้าง หรือ ราชาที่ เอาเลือดทาแผ่นดิน ให้สยาม เป็นสยามเมืองยิ้มต่อกันมาจนเป็นไทยได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ศึกษาความรู้ดูดิ หรือสักแต่ว่า ศึกษาก็แต่ว่าศึกษาไปแค่นั้นไม่มีความรู้สึกนึกคิดที่ดีภายในหัวใจมันก็เขาเรียกว่าอะไร